วิเคราะห์บอลจริงจัง by สมหวังวันอังคารที่สามธันวาครับ วันนี้มีพรีเมียร์ลีกเตะกันหกคู่เลยนะครับแล้วก็มีบอลถ้วยใน ในอิตาลีแล้วก็บอลถ้วยในเยอรมันนะครับรวมถึงในลาลิก้าสเปนอีกคู่หนึ่งด้วยนะฮะรวมแล้วเก้าคู่มาว่ากันนะครับไปคู่แรกเลยครับบิลเบาเจอมาดริดครับมาดริดบุกไปเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า มองว่าเกมนี้ชาบีอลอนโซจัดการปัญหาภายในได้นะครับดูจากบทสัมภาษณ์แล้วคือ ค่อนข้างมีความมั่นใจนะครับว่าจะเอาอยู่ถึงแม้ว่านักเตะจะมีอีโก้สูงนะครับแล้วก็ค่อนข้างมีความแตกต่างและหลากหลายทางวัฒนธรรมมากแต่เชื่อว่าอลอนโซจะทำได้ครับจัดการปัญหาภายในได้ปัญหาในสนามไม่น่ามีปัญหาครับเพราะว่ามาดริดมาเยือนที่นี่ทำได้ดีมากนะครับบุกมาชนะได้เป็นส่วนใหญ่เลยนะแล้วมักชนะขาดด้วยก็มองว่าบินเบาที่ฤดูกาลนี้ตัวเจ็บเยอะเนี่ยไม่น่าจะต้านไหวนะครับแล้วก็ผลงานปีนี้ในบ้านก็ไม่ใช่จุดแข็งซะด้วยเอาละครับในท้ายที่สุดมองว่าเรอัลมาดริดจะบุกมาเก็บสามคะแนนได้ครับอยู่ที่ว่าจะยิงได้เฮกันเต็มๆไหมเท่านั้นเองให้เชียร์ทัพราชันชุดขาวนะฮะ อาร์เซนอลเหนือกว่าเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งจุดห้า ครับอาร์เซนอลบอลลุ้นแชมป์นะครับเบรนท์ฟอร์ดนี่จริงๆก็มาเงียบๆนะแต่ว่าพวกเขาเป็นบอลเล่นนอกบ้านไม่ดีแล้วก็ตัวกุนซือเองเนี่ย พวกเขาก็ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์คือรอบบินยังไม่จัดนักนะครับนี่เพิ่งมารับงานเป็นกุนซือแบบเต็มยศก็ครั้งแรกกับเบรนท์ฟอร์ดเพราะฉะนั้นดูแล้วมิเกลอาร์เตต้าน่าจะ จัดให้รับน้องได้นะครับถึงแม้ว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยช่วงหลังนี่จะมีเกมเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อยู่พอสมควรแต่ส่วนใหญ่เกิดขึ้นในบ้านนอกบ้านไม่ค่อยรอดให้เชียร์ไปที่ไอ้ปืนใหญ่ครับนอกจากสามแต้มแล้วมองว่าจะยิงขาดได้ด้วยนะครับ ในขณะที่ไบรตันเหนือกว่าวิลล่าอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า คู่นี้มองไปที่ทีมของอูไนเอเมรี่มากกว่านะครับคือฟาเบียนโฮสเลอร์ไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะเก่งมากครับและปีนี้นี่โอ้โหบินสูงจริงๆมาเงียบๆเลยแล้วลุ้นพื้นที่ยุโรปอยู่นะครับเกมในบ้านก็แข็งโป๊ก เพียงแต่อูไนเอเมรี่เนี่ยรู้ทางไบรตันเป็นอย่างดีฮะการคุมทีมเจอไบรตันแปดหนและแพ้แค่ครั้งเดียวเป็นการบอกยี่ห้อของอูไนเอเมรี่นะว่าวิลล่าชุดนี้นี่จัดการได้นะครับมองว่าเกมนี้เสมอได้เป็นอย่างน้อยให้เชียร์สิงห์พยองนะครับที่ชนะมารัวๆในช่วงหลังนะ ส่วนเบอร์ลี่ครับที่หนีตกชั้นสุดขีดเลยนะตอนนี้จะเจอกับคริสตัลพาเลซครับ ทีมเยือนบุกไปเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า เรทแพงแต่ว่า ทีมเยือนเสียประตูยากโดยเฉพาะการออกไปเล่นนอกบ้านนี่แนวทางชัดเจนนะครับ กลาสเนอร์ติดตั้งแผนการเล่นให้พาเลซเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านเหนียวที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ แล้วเก็บแต้มได้เป็นอันดับสี่ในพรีเมียร์ลีกด้วยเมื่อออกนอกถิ่นถนัดเลยครับกับการเล่นเกมเยือนแบบนี้ วันนี้ไปเยือนทีมที่ค่อนข้างอ่อนเลยทีเดียวมองว่าพาเลซทำได้ครับแต่อาจจะได้เฮเบาๆนะให้เชียร์ทัพปราสาทเรือนแก้ว วูฟครับ เจอกับฟอเรสต์ฟอเรสต์บุกไปเหนือกว่าอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ไม่เสมอก็น่าจะเป็นทีมเยือนชนะนะครับทีมของชอนได้แข็งแกร่งมากคือตั้งแต่ทางกุนซือเก่าอังเจปอสเลโคกูทำพังนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยแปดนัดละจนถึงวันนี้ฟอเรสต์แพ้แค่สองเกมเท่านั้นเองนะครับเห็นพัฒนาการอย่างชัดเจนเลยชอนได้เหมาะกับฟอเรสต์มากนะครับและมองว่าเกมนี้เนี่ยไม่แพ้ครับ เผลอๆบุกไปชนะได้ด้วยนะฮะกับเรทนี้น่าลงทุนครับไปเชียร์ไปที่ Nottingham Forest ส่วนยูเนียนเบอร์ลินเจอกับบาเยิร์นครับบาเยิร์นบุกไปเหนือกว่า หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดเจ็ดห้า ในฟุตบอล เด เอฟ เบ โพคาว เพิ่งเจอกันไปนะครับในลีกปรากฏว่าบาเยิร์นเกือบแพ้จริงๆก่อนหน้าที่จะเจอยูเนียนเบอร์ลินบาเยิร์นไล่ถล่มคู่แข่งมารัวๆเลยชนะมาสิบหกเกมติด แล้วมาสะดุดกับยูเนียนเบอร์ลินชุดนี้ครับสเตฟานบอนการ์ดเองเนี่ยหากเขาคุมทีมแล้วเริ่มจะ ติดตั้งระบบและนักเตะรู้วิธีการเล่นเป็นอย่างดีแล้วเนี่ยน่ากลัวมากนะครับ เป็นกุนซือที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันแต่รายการนี้เนี่ยบาเยิร์นเขาเก่งนะเขาคว้าแชมป์รายการนี้มายี่สิบสมัยแล้วนะแล้วเกมบอลถ้วยไม่เหมือนบอลลีกมองว่าโอกาสดีครับที่บาเยิร์นจะล้างแค้นในเกมนี้ได้นะเชื่อว่ายิงเกินสองประตูครับให้เชียร์ทัพเสือใต้ อินเตอร์มิลานเจอกับเวเนเซียในโคปาอิตาเลียยกแรกครับเตะกันที่บ้านอินเตอร์ก่อน คู่นี้จะเป็นตัวเน้นอันนี้เดี๋ยวจัดให้ในหมู่บ้านนะครับแล้วก็ลีดกับเชลซีครับเชลซีบุกไปเหนือกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า นี้มั่นใจสุดประจำวันนะเดี๋ยวจัดให้ในหมู่บ้านเช่นเดียวกันครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับที่เหนือกว่าซันเดอร์แลนด์ หนึ่งจุดห้า มองว่าลิเวอร์พูลจะยิงได้ครับคือชนะแน่ๆเพราะว่าลิเวอร์พูลนี่มีสถิติดีมากพอเราเจอทีมน้องใหม่ไม่พลาดเลย สิบสอง ครั้งแล้วนะครับที่ชนะทีมน้องใหม่ได้ต่อเนื่องกันในแอนฟิลด์มองว่าผลนี้ทำได้อีกแต่ทีนี้โจทย์ หนึ่งจุดห้า ต้องมีอีกเม็ดนึง ชนะอย่างเดียวไม่พอต้องสองลูกเชื่อว่าทำได้ครับกับทีมที่ปลดล็อกได้ในเกมล่าสุดแล้ววันนี้จะสานต่อผลงานในแอนฟิลด์บรรยากาศมันจะเปลี่ยนไปครับให้เชียร์ลิเวอร์พูลได้เลยนี่คือทั้งหมดครับเก้าคู่เน้นๆครับเนื้อๆครับที่นี่เลยกดติดตามช่องเอาไว้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ครับ